สวัสดีครับลูกค้าวันนี้บอลจะมารีวิว สามร้อยหกสิบ องศาให้สำหรับลูกค้านะฮะที่อยู่ต่างจังหวัดหรือไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะครับว่ารถคันนี้สวยไหมเดิมไหมนะครับและมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับลูกค้าคันนี้รหัสของเขาคือ เอ็ม บี หนึ่งสามสี่เก้า ครับรถจอดอยู่ที่สาขามีนบุรีครับ Isuzu D-Max ครับ Cab โฟร์นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว X Series นะครับคันนี้ปี ยี่สิบสามจุดยี่สาม นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าพัน โลนะครับราคาเป็นแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องครับว่าห้องเครื่องสวยขนาดไหน ลูกค้าดูนี่ฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับมีขยับตรงที่ใส่โช้คแค่นั้นเองนะฮะแก้มเกิ้มคานเคิร์นสวยๆแบบนี้นะฮะลูกค้า นี่ฮะไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี แอล อี ดี ข้างในมีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับล้อนะฮะได้ล้อเวลมาด้วยนะฮะคันนี้จัดทรงมาให้นิดนึงนะฮะแล้วก็สเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะสีดำแดงนะฮะแล้วก็มี multifunction ตรงพวงมาลัยนะฮะแล้วก็มีหน้าจอ touch screen ไมล์เพียงแค่ เก้าพัน โลลูกค้าอย่างที่บอกไปนะครับดูถ่ายให้ลูกค้าดูเลยฮะสวยๆแบบนี้ข้างหลังนะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เงินออกรถนะ เก้าสิบเก้า บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการให้นะครับแล้วเรารับประกันเครื่องเกียร์นะฮะและอะไหล่ในห้องเครื่องและอะไหล่ในช่วงล่างเนี่ยสองปี สองหมื่นโลทั่วประเทศไทยนะอีก สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะฮะใครสนใจรถคันนี้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาที่ แอท ไซน์ บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี